สวัสดีครับท่านผู้ชมชาวตีลังกายิงทุกท่านวันนี้ครับผมจอร์จโอเวอร์เฮดคนเดิมนี่แหละครับที่จะมาทำให้ทุกท่านนั้นตื่นเต้นตลอดเวลาเลยทีเดียวนะครับวันนี้นะฮะผมมีเรื่องราวดีๆอีกแล้วฮะเช่นเคยครับกับบุคคลคนหนึ่งฮะที่มีชื่อว่าอินเนสตานะครับและคำกล่าวที่ว่าแชมป์โลกช่วยผมจากภาวะซึมเศร้าครับอังเดรส อินเนสตาครับไม่ใช่ชาวกาตาลันโดยสายเลือดนะฮะเขาเกิดในหมู่บ้านเล็กๆในเมืองอันบราเซเตและก็เล่นในทีมเยาวชนของสโมสรท้องถิ่นนะฮะมาก่อนตั้งแต่ตอน 12 ขวบโดยเริ่มจากฟุตบอลโต๊ะเล็กๆนะฮะ7 คนเขาถูกค้นพบจากแมวมองของบาร์เซโลนาฮะที่เดินทางทั่วประเทศนะฮะไปเฟ้นหานักเตะเยาวชนมายังศูนย์ฝึกรามาเซียอันเลื่องชื่อเพื่อจะเจียระไนให้เป็นเพชรเม็ดงามอินเนสตาครับติดทีม U17 นะฮะทีมชาติสเปนนะครับแล้วก็ที่นั่นเองเขาได้เจอกับดานิเอลคาเก้ครับที่มาจากเอสปันยอลนั่นเองครับช่วง pre-season ก่อนที่จะเปิดฤดูกาล 2009 นะครับถึง 2010 เอสปันยอลนะครับยกพลไปเข้าแคมป์เก็บตัวโค้งสุดท้ายที่โคเวนซาโนครับในเมืองฟอร์ตแลนด์อิตาลีในขณะที่ตอนนั้นนะฮะคาเก้นะครับกำลังคุยโทรศัพท์กับเจสสิก้าภรรยาที่ท้องแก่ 7 เดือนแล้วนะฮะในห้องพักของตัวเองครับแล้วจู่ๆครับเขาก็ล้มลงจากอาการหัวใจวายเฉียบพลันครับท่านผู้ชมจากนั้นนะฮะรถพยาบาลเจ้าหน้าที่ที่มาถึงที่เกิดเหตุพยายามปั๊มหัวใจนะฮะแล้วก็ช่วยอย่างเต็มที่นะฮะเพื่อยื้อชีวิตเขาไว้แต่สายเกินไปครับท่านผู้ชมคาเก้เสียชีวิตด้วยวัยเพียง 26 ปีเท่านั้นเองน่าเสียใจครับอังเดรส อินเนสตาครับฮีโร่ชาวสเปนนะฮะเผยประตูชัยในนัดชิงชนะเลิศฟุตบอลโลกปี 2010 ครับช่วยฉุดเขานะฮะขึ้นมาจากภาวะซึมเศร้าอดีตเวลาที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตมาได้นะฮะหลังยิงประตูดับเนเธอร์แลนด์ในช่วงต่อเวลาพิเศษครับ1-0นะฮะช่วยให้สเปนคว้าแชมป์โลกสมัยแรกนะฮะซึ่งเขาแสดงความดีใจโดยการถอดเสื้อที่มีข้อความว่าดานิเอลคาเก้อยู่กับเราเสมอนะครับผมไม่อยากให้ใครลืมคาเก้และเชื่อว่าเกมฟุตบอลโลกจะเป็นสื่อกลางให้กับทุกคนยังคงจดจำเขาได้ครับ โชคไม่ดีนะฮะที่ผมต้องเผชิญกับเรื่องเลวร้ายติดติดกันแม้ว่าผมจะประสบความสำเร็จมากๆในช่วงเวลานั้นแต่จากนั้นดานิเอลคาเก้เพื่อนผมก็เสียชีวิตในเดือนสิงหาปี 2009 นะครับซึ่งทำให้ผมอ่อนแอจนต้องพึ่งพาความช่วยเหลือจากจิตแพทย์มืออาชีพนั่นเองครับ มันเป็นช่วงเวลาที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตของผม แต่มันดีมากๆครับที่ผมได้รับกำลังใจจากภรรยาและก็พ่อแม่ ประตูนัดชิงแชมป์โลกนะฮะทำให้ผมแข็งแกร่งขึ้นและก็รู้สึกดีขึ้นมากๆครับ นั่นแหละครับท่านผู้ชมครับ สุดท้ายนี้นะฮะก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่อยู่สู้ต่อไปนะฮะจากนี้ไปนะฮะก็กดไลค์กดแชร์ให้หนูด้วยนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ